สวัสดีครับ พวกเราทีมงานพ่อเนื้อหอมฟิชชิ่งนะครับผมก็พบกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ก็หมายที่เรามาตกกันก็เป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับอ่าอยู่ในโซนบางไทรนะ อ่าแพที่เรามาลงวันนี้นะครับก็เป็นแพสุรัตน์บางไทรนะครับผม วันนี้ก็ดูจากสภาพแวดล้อมโดยรวมแล้วก็ น่าจะมีลุ้นนะครับเพราะว่าไม่มีผักตบชวาเลยนะครับแล้วก็เป็น ส่วนของแม่น้ำที่ค่อนข้างกว้างนะครับกว่าจุดอื่นๆที่ผมเคยตกมาบนแพแถวแถบบางไทรนี้นะครับ อ่าก็จะ หมายค่อนข้างสวยเลยแล้ววันนี้ก็ไม่มีผักนะครับเท่าที่เห็นยังไม่มีนะตอนนี้ผมมาถึงกันก็ตั้งแต่เช้าเลยนะครับ ก็มาลงแพกันแล้ววันนี้ก็ทีมงานมาไม่ครบนะครับก็มีมาแค่ตัวผมเนาะแล้วก็ หลานชายนะครับนนท์คนเถื่อนนะครับตอนนี้กำลังประกอบเบ็ดอยู่ นะครับก็เห็นว่าน้ำสวยเดี๋ยวต้องรีบประกอบเบ็ดแล้วก็ตีลงไปดู ส่วนเหยื่อที่เราเอามาใช้วันนี้นะครับก็จะมีสองส่วนเนาะก็จะเป็นเหยื่อที่ลำหนมปังนะครับลำหนมปังทั่วๆไปเนาะเอามาตกปลาเก็ตนะครับ แล้วก็เป็นเหยื่อสดนะครับนี่เลยครับ แม่เนื้อหอมนะครับเป็นเหยื่อแมลงสาบขาวนะครับผม อ่าที่ทางทีมงานเรานะครับพ่อเลี้ยงเองนะ อ่า ก็เลยผมจะลองเอามาเทสดูนะครับว่าวันนี้จะได้ปลาแดงไหมคือเจตนาจะมาตกปลาแดงแหละแมลงสาบแมลงสาบขาวเนี่ยแต่ก็ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับยังไงก็จะลองเทสดูเนาะ อ่าว่าจะได้ปลาแดงไหมนะครับหรือจะมีปลาอะไรกินบ้างนะครับก็จะลองเทสดู อ่าก็จะประมาณนี้เนาะ ยังไงก็ฝาก พี่ๆน้องๆน้าๆนะครับช่วยติดตามด้วยแล้วกันนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวรีบประกอบเบ็ดแล้วรีบตีเบ็ดเลยครับน้ำกำลังสวยเลย ครับตอนนี้ก็ประมาณห้าโมงเช้าแล้วนะครับ อืมบรรยากาศก็คือ บนแพก็คือดีมากเลยนะครับ ผมว่าหมายนี้สวยนะสำหรับแพสุรัตน์เนี่ย เพราะว่ามันเป็นช่วงที่แม่น้ำค่อนข้างกว้างนะครับ กว่าแพอื่นที่เคยตกมานะ แล้วตัวแพเองอะครับเดี๋ยวผมจะลองแพนกล้องให้ดูนะ ตัวแพเองก็ ออกมาจากฝั่งพอสมควรเลยนะครับอ่ะนั่นนะ ออกมาจากฝั่งพอสมควรเลย ตัวแพก็ เรียกว่าเราไม่ต้องถึงกับตีเบ็ด เต็มแรงมากแล้วครับ เพราะแพออกมาให้เยอะและยื่นออกมาในน้ำเยอะเลยทีเดียวอ่ะ อ่า ก็เป็นหมายอีกหมายหนึ่งที่น่าสนใจนะ แต่วันนี้น้ำไม่ค่อยเดินนะครับตอนนี้ก็ประมาณห้าโมงเช้าแล้วผมก็ ลงเบ็ดกันมาตั้งแต่เช้าแล้วนะครับผม น้ำไม่ค่อยไหลไม่ค่อยขึ้นไม่ค่อยลงอะเนาะปลาก็เลยไม่ค่อย จะฉวยเหยื่อเท่าไหร่นะครับ ก็ต้องรอดูกันต่อไป กว้างเลยครับสุดลูกหูลูกตาเลยครับโซนนี้ อืมผักตบก็ไม่มีกวนนะครับเพราะอุปสรรคนะครับของการตกปลาแม่น้ำเนี่ยอุปสรรคใหญ่เลยนะ ตกปลาแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยหรือแม่น้ำไหนๆก็ตามนะครับก็คือผักตบชวาเนี่ยครับที่ลอยไปลอยมาเนาะ วันนี้ก็คือเป็นใจมากนะครับ ไม่มีผักเลยนะครับ ปลาก็ไม่ค่อยมีเหมือนกันนะครับ อ่ายังไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่น้ำไม่ค่อยเดินนะครับวันนี้ เดี๋ยวต้องรอดูต่อไปนะครับผม อ่า เดี๋ยวผมจะลองพาไปดู ปลาที่ได้นะครับ นี่ครับกระชังก็ลืมเอามาครับประเด็นคือลืมกระชัง ก็ได้ปลาตะโกกนะครับสองสามตัวเนาะ สังกวาดนะครับแล้วก็ เนี่ยครับพวกปลาหนังเนี่ยสังกวาดกับพวกปลาขยงเนี่ยจะกินแมลงสาบแมลงสาบขาวเรานะครับ แล้วตะโกกนี่ก็กินลำขนมปังเนาะ ก็จะได้ประมาณนี้ฮะ สามชั่วโมงละ อืม แต่คือแบบ วันนี้โหผักไม่มีนะครับ อ่าก็รอดูรอลุ้นกันต่อไปนะครับผมว่า ปลาจะเข้ามาช่วงไหนเนาะ อืม เห็นป้าเจ้าของแพนะครับบอกว่าเมื่อวานก็ปลาก็ไม่ได้กันนะครับมาก็ไม่ได้เนาะปลาไม่ค่อยเข้า อืม โอเคครับเดี๋ยวเราก็สู้กันยาวๆครับ แล้วก็รอติดตามชมกันครับผม ดูนะครับ ดูแล้วครับมันสั่นหมดแล้ว แต่ตัวไม่ใหญ่ไง ถูกไหม กระมังเนาะ ตัวเป็นต้ม
เจอทำเอ้ยคันเนี้ย ทัวร์นาเมนต์ อ๋อแล้ว ถ่ายคลิปไหมครับ ต้องตักไหมครับ
เออไม่ต้องครับ อืมไซส์ยก เหมือนเดิม ถ้าไม่มีเหยื่อนี้มานี่ เหงา จะ รอบหน้าถึงจะโดนนะ ไม่รู้จะไปอีกเหรอ บอกได้เลย วันอ้าว อยู่ไหมครับ ไซส์ตักหรือไซส์ยกฮะ เฮ้ย มีไซส์ด้วยเหรอ ไซส์ไซส์สามหรือไซส์สี่ครับเนี่ย
สี่
สี่กิโลเนี่ยนะ
สี่นิ้วไงครับ
เฮ้ยคุณสี่นิ้วนั่นอะไรหรือเปล่านะสี่นิ้วอ่ะไม่น่าใช่ปลาแล้วนะผมว่า โอ้คุณก็พูดไปเรื่อย ไซส์ยกอีกแล้ว โอ้โหตะโกอีกแล้วครับ มารับแขกโอเคครับ ตีไปเลยนะ
อยู่ไหมครับ
เพิ่งตีไปเลยครับ <laughs> ไม่ถึงสิบนาทีเลยเอาเลย โกกครับตะโกก <laughs> มารับแขกครับผม อยู่ไหมครับ อยู่ไหม ไซส์ต้องตักไหมครับหรือไซส์ยก โอเค ตะโกกนะตะโกกน้อย ตะโกกแว้นตะโกกแว้น โอเคครับ
นี่ครับ
อยู่ไหมเนี่ยเบาแล้วเกินครับ ไม่แน่ใจว่าอยู่หรือเปล่า เบาแล้วเกิน อยู่ไหมอยู่ว่าตัวเล็กอะ
อยู่ครับ
ตะโกกแว้นครับ แล้วครับ เป็นไงฮะมีตัวไหมฮะ ตัวครับ โอ้ย โอ้ยปลามันทำไมกินดีจังวะ อือหือ ตั้งใจจะมาตกปลาแดงนะครับดูที่นะเอาแมลงสาบขาวมาตกปลาแดงครับ กลายเป็นว่าได้มาเยอะแต่ปลาตะโกกแทนครับ พอดีทำเหยื่อมาถังนึงตกปลาเกล็ดเล่น นั้นตะโกกเข้าดีครับแต่ปลาแดงยังไม่ได้ตัวเลยครับ ได้แต่ปลาขยง นี่ครับตะโกกมาแล้ว โอเคครับ ตอนนี้ก็จะหกโมงเย็นแล้วนะครับ ก็ตกกันมาตั้งแต่เช้าเลยนะ อืมอย่างที่ผมบอกอะเอาแมลงสาบขาวมาตกนะครับใจก็หวังจะได้ปลาแดงเนาะ อืม ปรากฏว่ายังไม่ได้สักตัวเลยนะครับเป็นปลาที่เข้ามากินก็จะเป็นปลาขยงซะมาก อืมปลาแดงนี่ไม่รู้ไปอยู่ไหนหมดนะครับไม่รู้ฝูงอยู่ไหนหมด ไม่มีปลาเพ่นพ่านผ่านมาบ้างเลยนะครับแถวแพเนี่ย ก็ลองตีหมดแล้วครับทั้งข้างๆข้างหลังข้างหน้า ก็ปรากฏว่ายังไม่ได้ตัวนะครับยังไม่ได้เห็นหน้าเลยปลาแดง ปกติแล้วถ้ามาตกแพอย่างเงี้ยอย่างไม่ได้ไม่ได้ก็ต้องมีละครับถ้ามีแมลงสาบขาวเนาะอย่างไม่ได้ไม่ได้ถ้าคนเคยใช้อ่ะจะรู้เลยว่าก็ต้องมีสี่ห้าตัวแล้วแต่เนาะ อืมแต่เราก็รู้แหละครับว่าปลาพวกนี้มันหากินเป็นฝูงนะ อ่าถ้าเราเจอหลุมเจอฝูงเขาเมื่อไหร่ก็โอกาสที่ จะได้ตัวเยอะก็มีสูงครับ แต่ถ้ามาตกบนแพอย่างนี้ เราก็ต้องรอแค่ปลาที่เขาว่ายน้ำผ่านไปผ่านมา อ่าถ้าบังเอิญไม่เขาไม่ผ่านมา <laughs> เราก็ไม่ได้ตัวนะครับ นี่ก็จะหกโมงเย็นละ ก็ปรากฏว่าตั้งใจจะมาล่าปลาแดงนะครับอืมเช้ายันเย็นก็ยังไม่ได้นะสรุปก็คือเดี๋ยวจะสู้กันอีกสักคืนนึงนะครับ ถึงพรุ่งนี้สายๆเนาะว่าจะได้ตัวไหมเดี๋ยวจะลองดูนะครับ เออชักเริ่มไม่แน่ใจแล้ว แต่ปลาที่เราไม่ตั้งใจจะมาตกนะครับผมผสมลำขนมปังมานี่เป็น ปลาตะโกกอะเข้าซะเยอะเข้าดีเลยนะครับปลาตะโกก ขนาดลงเบ็ด ตะกร้อหน้าดินแค่สามคันครับก็ปั้นเหยื่อแทบไม่ไหวเลยนะ อืม ได้บ้างหลุดบ้าง เป็นสัปปลาตะโกกซะส่วนใหญ่เลย ไอปลาที่ตั้งใจจะมาตกให้เพื่อนๆดูกันก็ ไม่ได้ซะงั้นอ่ะ อืมทั้งที่วันนี้นี่ถือว่าดีมากนะครับไม่มีผักกวนเลยนะเนี่ย โอ้โหลมโชยๆแหมน่ามีตัวจัดเลยนะครับ ไม่มีเฉย โอเคครับยังไงก็จะสู้กันอีกสักคืนหนึ่งเนาะแล้วยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะนะติดตามด้วยละกันครับผม นี่ก็เช้าแล้วนะครับ อากาศดีนะครับ ไม่มีผักเลยนะ คือแบบ ปลาก็ยอมรับเลยครับปลาเข้าดีจริงๆครับแต่เป็นปลาเกล็ดนะตะโกกนะครับ เข้าดีกลางคืนก็เข้าดีนะครับ โอ้โหยอมรับเลยว่าปลาเข้าดีจริงอะไรจริง แต่ว่าปลาแดงที่เราจะมาตกก็ยังหาหน้าไม่เจอเลยนะครับตอนนี้ก็เริ่มทยอยเก็บเบ็ดแล้ว เดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งก็กลับแล้วครับ อืมเพราะว่าปลาเป้าหมายที่เราจะมาหากันก็ ไม่ได้ตัวนะครับ ก็จะได้เป็นปลาหนังที่ได้ก็จะได้เป็นที่กินแมลงสาบขาวแล้วก็จะได้เป็นปลาขยงซะเยอะ แล้วก็ปลาสังกะวาดนิดหน่อยนะครับ สายยูตัวเล็กๆนะครับ เออ ก็ได้น้อย นะครับกับปลาที่ใช้แมลงสาบขาวตกผมก็ไม่แน่ใจว่า น่าจะเป็นช่วงๆหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเพราะว่า สำหรับแพนี้ผมก็มาเป็นครั้งแรกนะ แต่ยอมรับเลยว่าปลาตะโกกปลาเกล็ดที่เข้าดีจริงๆครับ ยังไงเดี๋ยวผมจะ ขึ้นผลงานให้ชมก็แล้วกันนะครับท้ายคลิป เดี๋ยวผมจะปิดคลิปเลยแล้วกันเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวจะกลับแล้วครับกำลังเก็บเบ็ดกันแล้ว ยังไงนะครับก็ฝากเอ่อน้าๆนะครับพี่ๆน้องๆเนาะ ที่มีใจรักในการตกปลาเหมือนกันนะครับ อ่าหรือชื่นชอบในการท่องเที่ยวตกปลาทำนองเนี้ย ก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามช่องให้พวกผมด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้พวกผมด้วยนะครับในการทำคลิปต่อไปนะครับผม ยังไงก็จะทำคลิปให้ดี ขึ้นขึ้นไปนะครับผมยังไงก็ยังใหม่อยู่ นะครับแล้วก็ ขอบคุณทุกท่านด้วยครับที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ